ยี่สิบสี่ทิศย่อยเนี่ยเราเรียกว่าภูเขา
อ่า
เพราะนั้นก็จะเป็นวิชายี่สิบสี่ภูเขาหรือยี่สิบสี่มังกร
ก็เท่ากับว่าในแต่ละทิศสมมุตินะฮะทิศเหนือเมื่อกี้อาจารย์บอกมีเหนือหนึ่งเหนือสองเหนือสาม
ครับ
มันก็มีภูเขาหนึ่งภูเขาสองภูเขาสามหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืมฮึ
ซึ่งแต่ละภูเขามีคุณสมบัติความความดีความเสียไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้อาจารย์บอกเหนือหนึ่งเป็น หยางเหรอฮะ
ครับ
ก็เป็นภูเขาหยางเหรอฮะ
อ่าโดยโดยพลังของมันเป็นพลังหยาง
อืมฮึ
ครับแล้วเหนือสองเหนือสามเนี่ยโดยพลังของมันเป็นพลังหยิน
อืมฮึ
ซึ่งอันเนี้ยก็ ถ้าเราสามารถควบคุม อ่าควบคุมได้ ถ้าเราต้องการความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ภาวะข้างหน้า ทั้งหมดเนี่ยด้านหน้าทั้งหมด นะจากซ้ายไปขวาซึ่งรวมถึงประตูด้วย
อืม
มันต้องการภาวะความเป็นหยางมาก ถึงจะนำพาไปสู่ความรุ่งเรือง
อืม
อ่าอันนี้แตกต่างกันกับบ้านคนตายหรือสุสานหรือฮวงซุย
ครับ
อ่าซึ่งต้องการพลังหยินมาก
อืมฮึแต่
เพราะที่ที่เราพูดถึงเนี่ยเราแวะเข้าไปพูดถึงเนื้อหาตรงนี้ <coughs> เพื่อให้รู้ว่าฮวงจุ้ยจริงๆที่เป็นฮวงจุ้ยของจักรพรรดิเป็นฮวงจุ้ยที่ทำให้คนธรรมดาคนหนึ่ง สามารถขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์เป็นต้นราชวงศ์
อืมฮึ
จากยาจก จาก นักเลง
อืมฮึ
สามารถที่จะขับไล่ศัตรูจนกระทั่ง คนเนี่ยยกย่องขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ของจีน
อืม